หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สวัสดีครับผมอาร์ม ศุภวุฒิ เถื่อนกลางครับนักฟุตซอลทีมชาติไทยครับสังกัดสโมสรบลูเวฟชลบุรีครับ ความสำเร็จในวันนี้ก็รู้สึกภาคภูมิใจครับเพราะว่าเราเล่น กีฬาอาชีพอย่างฟุตซอลเนี่ยมามาประมาณ สิบห้า ปีถึง สิบหก ปีครับแล้วก็ทุกวันนี้ก็ประสบความสำเร็จอะไรหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเล่นทีมชาติแล้วก็ระดับสโมสรครับ
Wow.
ก็จากมีวันนี้ได้ก็ก็ต้องซ้อมครับแล้วก็มีวินัยในเรื่องของ ของการซ้อมครับแล้วก็มีความตั้งใจเพราะว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมมีเป้าหมายครับว่า อยากประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วก็อยากประสบความสำเร็จในด้านกีฬาฟุตซอลเนี่ยก็เชื่อว่าในการเล่นฟุตซอลเนี่ยมันสามารถจะเลี้ยงชีพได้แล้วก็สามารถ เป็นความภาคภูมิใจของตัวเราแล้วก็ทำให้เรามีทุกวันนี้ได้ครับ ผมเป็นคนชอบ แฟนแมนยูครับแล้วก็ชอบเดวิดเบคแฮมครับผมคิดว่าเดวิดเบคแฮมเนี่ยเป็นไอดอลสำหรับผมเพราะว่าคือก่อนหน้านั้นที่ผมเล่นฟุตบอลมาแล้วผมได้ดูก็คือดูเบคแฮมเนี่ยแหละในการเล่นฟุตบอลเพราะเขามีความทะเยอทะยานแล้วก็มีความมุ่งมั่นที่จะอยากประสบความสำเร็จในชีวิตทางด้านกีฬาครับแล้วผมก็นำแบบอย่างของเขาเนี่ยมาใช้ชีวิตกับผมครับ พี่พี่มองว่ายุคนี้ เด็กๆยุคนี้ก็ ยังต้อง ผลักดันตัวเองแล้วก็ต้องแบบต่อสู้กับกับสิ่งต่างๆที่ต้องเจอครับเพราะว่าเด็กพวกนี้ยังเด็กเหล่านี้ยังต้องแบบเรียนรู้วิธีการและประสบการณ์ให้มากๆครับเพื่อที่จะ พัฒนาและประสบความสำเร็จให้ได้ครับ ก็รู้สึกก็รู้สึกไม่ได้แตกต่างเลยครับเพราะว่าอย่างผู้ใหญ่หรืออายุเยอะกว่าก็จะค่อนข้างจะมีประสบการณ์ที่สูงครับส่วนเด็กก็จะมี แรงที่ดีแล้วก็มีความไวครับมารวมกันมันทำให้แบบ ผสมผสานแล้วก็ทำให้มันออกมาดีครับ
ขึ้นค่ะ
ครับก็ฝากน้องๆครับทุกๆคนครับก็อยากให้ตั้งใจแล้วก็ เล่นกันอย่างแบบ มีวินัยแล้วก็เล่นกันอย่างแบบใสสะอาดนะครับเพราะว่า กีฬาฟุตซอลก็เป็นกีฬาที่สนุกแล้วก็เร้าใจครับก็อยากให้น้องๆทุกคน ตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นให้เล่นกีฬา ฝากรายการราชบุรี ยู สิบห้า ถึง ยู สิบแปด ครับครับชิงถ้วยรางวัลเกียรติยศผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีครับรายการนี้ก็เป็นรายการที่ดีรายการหนึ่งครับที่เราจะให้เด็กเยาวชนในจังหวัดราชบุรีได้ แข่งขันกันแล้วก็ให้มีประสบการณ์ครับก็ฝากรายการนี้ด้วยครับส่วนในรายการนี้ครับก็จะมีเสื้อของผมเองครับ ชลบุรีบลูเวฟครับที่ผมใส่แข่งในฟุตซอลลีกแล้วก็รองเท้าฟุตซอลแพนนะครับก็จะมาเป็นรางวัล ดาวซันโวกับนักเตะยอดเยี่ยมครับเพื่อให้น้องๆเป็นกำลังใจให้น้องๆที่จะ ทำการแข่งขันครั้งนี้ให้ประสบความสำเร็จแล้วก็ตั้งใจทำมันให้ได้ครับ
ค่ะตอนนี้เราอยู่กับพี่อาร์มนะคะพี่อาร์มศุภวุฒิก็ในวงการฟุตซอลหลายๆคนน่าจะรู้จักเป็นอย่างดีเลยนะคะก็
ครับ ครับ
มุมดีไหมล่ะเปลี่ยนมุมแล้วนะอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมา คุยกับพี่อาร์มนิดนึงนะคะ
ครับผม
ค่ะเอาเป็นคำถามที่แบบเรียวๆสบายๆนะคะ
ได้ครับได้ครับ
ค่ะปกติพี่อาร์มชอบกินอะไรคะ
ชอบกินอะไรวะหมูกระทะไงครับ
หมูกระทะ
ใช่ครับชอบกินหมูกระทะครับ
<laughs> ใครก็ชอบกินหมูกระทะอะค่ะปกติอะเวลาที่จะเห็นตามในโซเชียลมีเดียต่างๆอะพี่อาร์มก็จะมาประมาณว่า
นะครับ ครับ
เล่นฟุตซอลโชว์ความสามารถแล้วก็ให้สัมภาษณ์ค่ะมีอะไรที่แบบรู้สึกแบบ
อ่า
talent อยากจะทำอย่างอื่นบ้างไหมคะ
อืมอยากทำอย่างอื่นเหรอมันไม่มีเลยอะก็
<laughs>
สุดท้ายก็ชอบอยู่แต่แบบเล่นบอลอะไรเงี้ยครับผมแต่ก็จริงๆก็ในใจอยากอยากเล่นกีฬาอื่นบ้างอะไรเงี้ยบางเอ่อก็แต่ก็แบบก็เล่นไม่เป็นนะ
อืม อ๋อ มีสถานที่ที่ชอบไปไหมคะ
ถ้าในประเทศครับชอบชอบแบบเหมือนทะเลครับรู้สึกว่าการไปเที่ยวทะเลมันมันสบายดีครับมันสบายตาแล้วก็ชอบบรรยากาศแบบนั้นนะครับ
อืม มีอะไรอยากจะฝากไหมคะสำหรับตัวของพี่อาร์มค่ะ
ครับก็อยากจะฝากถุงเท้าแบรนด์ เอส ไนน์ ครับถุงเท้าอ่าเป็นแบรนด์ของผมเองครับเป็นถุงเท้ายาว แล้วก็มีถุงเท้ายาวกันลื่นแล้วก็มีถุงเท้าสั้นกันลื่นนะครับก็มีทุกอย่างครับอุปกรณ์กีฬาของของของฟุตบอลครับผมมีทั้งสนับแข้งผ้าล็อกมีมีหลายอย่างก็อยากให้อ่าใครที่ชอบถุงเท้าหรือว่าชอบอุปกรณ์กีฬาเนี่ยสามารถติดตามในเพจของ เอส ไนน์ ได้หรือว่าทักมาถ้าอยากจะคุยกับผมอยากคุยกับพี่แบบ ตรงๆเรียวๆเลยอะก็ทักมาในในอ่าเฟซชื่อศุภวุฒิเถื่อนกลางนะครับแล้วก็หรือ Instagram ศุภวุฒิเถื่อนกลางได้เลยครับ
ค่ะตอนนี้ก็ขอบคุณพี่อาร์มนะ
ครับ ครับ
วันนี้ก็ มาทำหลายอย่างนะคะ ที่นี่ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ
ครับครับ
สำหรับวันนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
ครับ
แอบนึกว่าเธอมีใจ แอบนึกว่าเธอให้ความสำคัญ